มาสวัสดีครับสวัสดีครับผม JIMPENTO ครับ อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเปิดเลยครับ quest โลกลุย ชื่ออะไรเนี่ยคุณอุ้ยไม่มีชื่อว่ะ
新しい航路は
มา
きっとペトリコール町に新たな機会を。
ขอให้เป็นคนที่ผมคิดเลยมา ไม่ใช่มั้ง โอเคเขาไม่รู้จักเรา อ่ะคุณสองคนกำลังจะออกทะเลเหรอถ้าอย่างนั้นรบกวนพาฉันไปที่ส่งที่ท่าเรือเบด้าหน่อยได้ไหม เรือฉันมันลำเล็กอ่ะ งั้นเหรอแบบนี้ก็แย่แล้วสิ แต่ถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนเราช่วยพอจะช่วยได้นะ โอ้คุณใจดีจังคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฉันชื่อกิวเลต้า ขออ่านว่ากิวเลต้าแล้วกันนะกิวมันกิวเลียตเลียต้ากิวเลียต้า กิวเลียต้า กิวเลียต้าแล้วกันอ่ะโอเคช่างแม่ง เป็นนักธุรกิจที่ค้าขายเครื่องดนตรี ก่อนหน้านี้ไม่นานฉันได้เซ็นชื่อในคำสั่งซื้อกับชายต่างแดนคนหนึ่งโทษดี เมื่อสั่งซื้อวัสดุล็อตหนึ่งเพราะต่อให้เป็นช่างฝีมือที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนเนี่ยคงไม่สามารถเสกเครื่องดนตรีออกมาได้หรอก ตามสัญญาอีก2 วันจะถึงวันชำระเงินที่ท่าเรือเบด้าแต่ใครจะคิดแล้วว่าตอนเช้าฉันจะเผลอตื่นสายจนมาไม่ทันเรือรอบสุดท้ายอ่ะอ๋อเรือมันเป็นรอบๆเนาะ คงเพราะหลายวันก่อนฉันฝันร้ายมากเกินไปไม่ได้พักผ่อนเต็มที่แหละถือจะเป็นความผิดพลาดของฉันแต่ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรีบไปที่ท่าเรือเบด้าเร็วที่สุด ถ้าพวกคุณสองคนยินดีสละเวลามาช่วยฉันจะจ่ายค่าตอบแทนให้เป็น3 เท่าเลย3 เท่าเหรอ ใจป้ำขนาดนี้เลยเหรอ เพราะเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือสำหรับนักธุรกิจแล้วอ่ะถือเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ก็ดูจะเป็นอย่างนั้นจริงแฮะ อ่ะช่วยยังไงวะเนี่ย อ่ะจัดไปขึ้นเรือ เบียดหน่อยนะ ขอบคุณนะคุณหนูผู้ใจดี โอเค เอาเฮ้ย คัดซีนข้ามมาเลยวะแม่งเลย กินน้ำแป๊บ เย้เรามาถึงแล้ว ขอบคุณพวกคุณทั้งสองมากนะเท่านี้ฉันสามารถนำเงินมาจ่ายให้ผู้ชายคนนั้นได้ตามนัดแล้วจะปล่อยให้คนอื่นมาว่าชาวฟอนเทนไม่รักษาสัญญาไม่ได้ อ่ะนี่ค่าตอบแทนที่ตกลงไว้พวกคุณช่วยรับไว้ด้วยนะ โหโมราวิบวับวิบวับ ตราบใดที่ได้มีค่าตอบแทนเนี่ยเรื่องอะไรก็เราก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ แต่จะว่าไปลูมีไหนๆแล้วก็มาถึงแล้วเนี่ยงั้นไปเดินเล่นหน่อยไหมเพราะว่าไงกลับไปที่เมืองเพติคอร์ตอนนี้ก็ เอ๊ะ ว่าเธอมาจากเพติคอร์เหรอ นี่คุณจู่ๆจะมาโผล่ด้านหลังคนอื่นแบบนี้ไม่ซุ้มไม่เสียงสิตกใจหมด ฉันทำให้เธอตกใจเหรอขอโทษนะเป็นเพราะฉันตื่นเต้นไปหน่อยเพราะได้ยินชื่อบ้านเกิดโอ้ บ้านเกิดว่ะ ฉันก็อดไม่ได้ที่จะ แค่ได้ยินคนอื่นพูดถึงบ้านเกิดไม่เห็นต้องตื่นเต้นขนาดนั้นก็ได้มั้ง คืออย่างนี้หลังจากที่ออกจากบ้านเกิดตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยกลับไปอีกเลยฉันทำธุรกิจในซูเมรุมากว่า10 ปี ทำไมพี่ไม่นั่งเรือไปอะฮะ ก็อยู่ที่ท่าเรือเนี่ย โอเคแต่ไม่เคยได้ยินข่าวบ้านเกิดตัวเองเลย ในเมื่อเธอมาจากแพทริคอร์งั้นช่วยเล่าสถานการณ์ช่วงนี้ในเมืองแพทริคอร์ให้ฉันฟังได้ไหม จริงสิยังไม่ได้แนะนำตัวเลยฉันชื่อ กิวสติโน กิวสติโนผมจะอ่านว่า กิวส มันอุสอุสตุตุสอะมันภาษาฝั่ง โซนประเทศ กรีกโรมันอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนั่นแหละช่างมาเถอะ กุสติโน กิวสติโน อ่ะตามนี้นะ สวัสดีคุณคริสติโน ฉันชื่อไพมอนส่วนนี้ลูมีนจะว่าบังเอิญเหมือนกันนะเนี่ยเราน่ะรู้จักแพทริคอร์อย่างลึกซึ้งเลยล่ะ <laughs> อันนี้ quest นี้น่าจะโผล่หลังจากที่เราทำ quest โลกใหญ่เนาะที่เราลงไปใต้น้ำไป นู่นนี่นั่นไปกับน้องแมวแล้วแมวก็เป็นแคสซิโอดอร์ไปเจอกับไอ โบติอัสแล้วก็ตีกันนู่นนี่นั่นแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ได้รู้จักพี่วานไม่สิต้องเรียกว่าพี่มังกรนะครับที่ น่าจะวิวัฒนาการกลายเป็นวานไปแล้วนะครับประมาณนั้น อ่ะต่อ แต่ ถ้าบอกเขาตามแมวเราตามแมวตัวหนึ่งไปจนทำลายแผนการชั่วร้ายโบราณและคลี่คลายวิกฤตเขาจะหาว่าเราเพ้อเจ้อแน่เลยอ่ะ นั่นแหละก็ดูเพ้อเจ้อจริงๆกันแหละ เมืองแพทริคอร์ไม่เลวเลยมีข้อดีตรงที่ไม่เหมือนแต่ก่อนน่ะเอ้ยไม่ใช่ตรงที่เหมือนแต่ก่อนใช่มันดีเหมือนแต่ก่อนเป๊ะเลย งั้นเหรอเหมือนแต่ก่อนงั้นสิ งั้นฉันก็สบายใจแล้วละ ว่าแต่ในเมื่อเป็นบ้านเกิดทำไม ถึงมาถามคนนอกอย่างเราอะกลับไปดูด้วยตัวเองไม่ดีเหรอ ก็จริงฉันควรจะกลับไปได้แล้วแต่ตอนที่ทิ้งบ้านเกิดมาในตอนนั้นน่ะฉันไม่ลังเลเลยสักนิด แต่ตอนนี้พอคิดจะกลับไปก็เลยกลัวขึ้นมาเฉยเลยอ่ะอ๋อ แปลกพอโตขึ้นความกล้ากระดันลดน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าไม่ใช่เพราะเจอขลุ่ยอันนี้ตอนจัดกระเป๋าแล้วก็ โอ้ ขลุ่ยสั้นที่ทำจากกระดูกบนนั้นสามารถมองเห็นร่องรอยกาลเวลา กระดูกอะไรก่อน น่าจะเป็นกระดูกสัตว์นะเนาะคือ ถ้าเป็นของโบราณเงี้ยพวกชนเผ่านู่นนี่นั่นเขาจะเอากระดูกสัตว์มาทำเครื่องดนตรีอะไรเงี้ยเนาะ อย่าบอกนะเป็นกระดูกคนอะ <laughs> ไม่มั้งเฮ้ย เอ้ามีฟาทุยด้วยว่ะอะไรวะเนี่ย ฉันมาจากบ้านเกิดด้วยมือเปล่ามีเพียงขลุ่ยอันเนี้ยที่อยู่ข้างกายฉัน ที่จริงตอนนั้นน่ะคนที่บ้านเกิดก็ต่างคัดค้านไม่ให้ฉันจากบ้านเกิดไปไกลเหมือนกันส่วนขลุ่ยอันเนี้ยพ่อก็ยัดไว้ให้ในตอนสุดท้าย อ๋อก็คือคัดค้านแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะสุดท้ายถ้าจะไปจริงๆพ่อเขาก็ให้ไปส่วนขลุ่ยนี้พ่อเขายัดมาให้ว่างั้นโอเค ฮะ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีมากจริงฉันไม่มีเงินในกระเป๋าสักแดงเดียวแต่มีขลุ่ยที่อิสระและเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นกับความฝันราวกับว่าโลกทั้งใบเนี่ยเป็นของฉันเลย ต่อมาก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆในซูเมรุมากมายธุรกิจเริ่มเติบโต ถ้าตอนนั้นเขียนจดหมายเล่าให้พวกเขาฟังบ้างก็คงจะดีแต่ตอนนั้นฉันลืมบ้านเกิดกับตัวกับครอบครัวไปซะงั้นน่ะ น่าจะเป็นวัยที่แบบกำลังมันกับการทำงานนะทุกคน คือมีเรื่องบางอย่างจะขอร้องอ่ะ ตอนนี้พวกเธอกลับไปที่เมืองแพทิคอร์พาฉันไปด้วยได้ไหม อะไรเนี่ยมึงจะเก็บตังค์อีกแล้วเหรอ คุณจะจ่ายเรือค่าเรือ3 เท่าเหรอ3 เท่าเหรอ ใช่ผู้หญิงที่ว่าเราพามาเมื่อกี้มีธุระสำคัญเรื่องธุรกิจด่วนจีก็เลยจ่ายค่าเรือให้เรา3 เท่าอ่ะ3 เท่าอ่ะทำไมเราจะต้องเอาเงินจากเขาขนาดนั้นด้วยวะคือ เราเดือดร้อนเงินเหรอ อะไรวะคือนักเดินทาง ก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะเอาจริงแล้วอ่ะ3 เท่าน่าจะมีเงินพอแหละ งั้นฉันจ่าย3 เท่าโบราณว่าไว้ว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนเนื่องเมื่อตัดสินใจจะกลับบ้านแล้วงั้นฉันจะไม่ควรลังเล ถึงอยากจะบอกว่าพวกเราไม่ใช่คนพายเรือมืออาชีพแต่ไหนๆก็รับคำขอที่ค่าตอบแทนสูงขนาดนี้แล้วก็อยากจะปฏิเสธจริงๆแล้วแหละ ไปเลย งั้นรบกวนด้วยนะ แล้ว โอเค ไอ้คุณผู้หญิงคนนั้นก็ช่างแม่งเนาะ คือเขาแค่ตกเรือรอบที่เขาควรจะมาเว้ยงั้นเขาน่าจะหาทางกลับเองได้อันนั้นไม่ยากมีตังค์ซะด้วยเนาะ คริสติโน่ คุณดูสีหน้าไม่ดีอ่ะไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย ฉันเมาเรือนิดหน่อย ขอโทษนะ ฉันขอไปอ้วกนั้นนะแป๊บเดี๋ยวจะรีบกลับ ฮะ โอเคก็ได้แต่รีบกลับมาด้วยนะ ทำไมเราไม่ มึงไปอ้วกไกลแค่ไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ละมึงไปอ้วกที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะลุกอ้วกสลบไอ้ฟาทุยนั้นตามมาด้วยเหรอวะ แบกแฮะทำไมคุณกิวสติโน่เนี่ยไม่กลับมาสักทีอะ ฮะรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอฉันว่าลูมีนขับเรือนิ่งดีนี่ ก็ฉันบินมาด้วยนี่เนาะ อย่างนั้นก็เถอะเรารีบไปตามหาเขาก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะเวลาไพมอนอยู่ในเรือกับเราเนี่ยก็คือบินอยู่ในเรือ โอเค โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวนะ quest มัน โอเค ตกใจนึกว่า quest แม่งให้เราวิ่งหา พี่ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาเชี่ย เฮ้ยนี่คือน้องแมว เฮ้ย โอ้ยบิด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  <laughs> เดี๋ยวนะ เอาลุง ไปไหนแล้ววะ ตามหาเราต้องถามคนเหรอหรือไง ลองถามดูเนาะ แต่จิโอวานี่ไม่น่ารู้ว่ะ ถามเลยสิเห็นนักธุรกิจชาวฟอนเทนที่แต่งตัวเหมือนคนซูเมรุไหม โอเคใช่จริงด้วยว่ะ สรุปว่าคนที่พวกคุณกำลังตามหาชื่อกิวสติโนแล้วอ้างตัวเองว่ามาจากเมืองแพทติคออ้าวชิบหายละใช้คำว่าอ้างตัววะ ใช่เห็นเขาบ้างเปล่าอ่ะอย่าบอกนะพวกคุณเคยรู้จักกันมาก่อนอ่ะ เคยรู้จัก <laughs> ไม่ใช่แค่เคยรู้จักหรอกนะ ถึงจะรู้จักเขาแต่ก็จำน้องชายแต่เขาจะจำน้องชายอย่างฉันได้อุ้ย เอาวะเขาจากบ้านเกิดไปตั้งนานหลายปีแต่กลับไม่เคยส่งข่าวคราวอะไรเลยฉันถึงขั้นตั้งป้ายหลุมศพเขาไว้ที่ด้านหลังเมืองแล้วล่ะ ตอนนี้จู่ๆดันกลับบ้านมาแถมยังค้างค่าเรือคนอื่นอีกแบบนี้สมควรแล้วเหรอ จะเป็นคนนอกอ่ะ ไม่เหมาะจะวิจารณ์ตามสบายเลย ไม่ว่าจะยังไงเราก็เป็นผู้เสียหายได้อย่างคุณกิวสติโน่เนี่ยเกิดไม่สบายจริงๆหมดสติไปที่ไหนสักแห่งแล้วก็ ฉันจะไปตามหาเขากับพวกคุณก็ได้ฉันเป็นคนในท้องที่และคุ้นเคยกับภูมิประเทศฉันอาจจะพอรู้ว่าเขาไปที่ไหน โอเค ตามจิโอวานี่โอ้โห มันต้องไปนู่นเลยเหรอวะมึงแค่ไปอ้วกไม่ใช่เหรอวะฮะ อะไรวะเนี่ย มึงอ้วกใกล้ๆก็ได้แม่ มึงอ้วกข้างเรือกูก็ไม่ว่านะ <laughs> อะไรอุ้ย ฮะ พูดบ้าอะไรเนี่ย ขอโทษนะฉันจำไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยนะ อย่าบอกนะว่านายไม่รู้จักเครื่องแบบของฉัน เห็นเครื่องแบบนี้ยังนึกไม่ออกอีกเหรอ ฉันรู้ว่านายทำงานอะไรแต่ฉันไม่น่าจะติดหนี้ใครแล้วนะ นอกจาก ว่าเพื่อนฉันจะอ้างชื่อฉันน่ะ เพื่อนของนายไม่มีใครสนแล้วว่านายจะมีเหตุผลข้อแก้ตัวอะไร ฉันสนแต่สัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น และหน้าที่ฉันคือทำให้ผู้ผิดสัญญาต้องชดใช้ อ่ะ คือเขามาทวงหนี้แต่คุณลุงจำไม่ได้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้ตอนนี้กูไม่รู้แล้วว่าใครผิดจริงใครไม่ผิด นี่เป็นงานแรกที่น่าจดจำของฉันเลยนะรู้ไหม เพื่อให้คู่ควรกับเครื่องแบบนี้ฉันอุตส่าห์มารอตรงสถานที่นัดหมายที่ระบุไว้ในเอกสารล่วงหน้าตั้ง3วัน ในช่วงเวลา3วันมาเนี่ยฉันคิดอยู่ตลอดว่าทนายผิดสัญญานายจะใช้ข้ออ้างอะไรและฉันจะควรจะตอบยังไง แต่คิดไม่ถึงเลยว่านายเลือกที่จะหนี งั้นแผนรับมือที่ฉันเตรียมมาทั้งหมดก็เปล่าประโยชน์สิ ไหนๆก็เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วงั้นฉันคงต้องทำตามที่นายที่คู่มือเขียนไว้แล้วล่ะ จะสั่งสอนนายสักหน่อยก่อนแล้วค่อยพานายกลับไปรายงานตัว ไม่ ฉันไม่อยากไปจากแมนติคอร์อีกแล้ว ช่วยด้วย หยุดนะ ไม่ว่าเขาจะติดหนี้เท่าไหร่เนี่ยแต่จำเป็นต้องทำรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอ ลูมินขอร้องล่ะอย่าทำลายกุสติโน่เลย มีแค่คุณที่หยุดเขาได้ คุณต้องสู้เหรอ
死をもって
นี่แน่เฮ้ยมันไม่กระเด็นว่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาดิเอาดิ นี่แน่ เอาดิเอาดิเอาดิ หลบ เฮ้ยทำไมไม่ตีวะเอาเดี๋ยวเมื่อกี้ผมโดนเหรอ เฮ้ยตีร่างปลอมทิ้งก่อน เดี๋ยวมันอันติใส่เรา ใครไม่เคยเจอร่างอันติไอตัวนี้มั้ง เก่งนะเว้ยเอาจริงแล้วอะ
逃げられる。
เนี่ยมันเริ่มวางร่างปลอมเต็มไปหมดเลยเห็นปะ เฮ้ยตกน้ำไปตกน้ำไป กระเด็นไปตกน้ำเรียบร้อย <laughs> แกเป็นผู้ช่วยที่เขาจ้างมาเหรอ ไอหมอนี่มึงเป็นฟาตุยมึงไม่รู้จักกูเหรอ กูน่าจะเป็นตัวอันตรายที่ฟาตุย ควรจะระวังปะวะ โอเคช่างมัน เจ้าหมอเนี่ยนายยอมเอาเงินไปจ้างผู้คุ้มกันที่แข็งแกร่งขนาดนี้แต่กลับไม่ยอมทำตามสัญญาเหรอฉันไม่เข้าใจนักธุรกิจอย่างนายจริง <laughs> อันบนนี่กวนตีนใช้ได้นะเปล่าเห็นเครื่องแบบฟาตุยแล้วมันอดใจไม่ไหว ที่จริงฉันจะมาทวงหนี้เหมือนกันอ่ะ อันล่างแล้วกันนะ ใช่ยังไม่ได้จ่ายค่าเรือ3เท่าตามที่ตกลงไว้เลย ถ้าคุณกุสติโน่เนี่ยมีหนี้ก้อนโตที่ยังไม่ได้จ่ายงั้นค่าเรือเราก็ ค่าเรือฉันมีค่าเรืออยู่แล้วฉันคำนวณมาแล้วมันน่าจะพอดีเป๊ะเลยสิ แล้วสัญญากับหนี้ที่เขาพูดถึงคืออะไรอ่ะหรือว่าหลังจากที่ไม่ได้กลับบ้านแล้ว10 ปีพี่ก็เตรียมของฝากมาให้เราโดยเฉพาะเลยเหรอ <laughs> เขาหมายถึงเอาหนี้กลับมาด้วยเนาะ <laughs> เจียวานี่ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันไม่รู้เรื่องสัญญาที่เขาพูดจริงๆ ฉันไม่รู้แล้วว่าจะพูดยังไงให้พวกเธอยอมเชื่อฉันเนี่ย ฮะในคู่มือบอกไว้ว่าคนเราจะโกหกและพยายามหนีหนี้ทุกวิถีทางแต่สัญญาได้ระบุเป็นลายลักษณ์อักษรไว้อย่างชัดเจนอย่าคิดจะปฏิเสธมึงเอาเอกสารมาดูดิว่าเขียนว่าอะไรเนี่ย นายยังติดหนี้ค่าวัสดุสำหรับทำขลุ่ยเฮงซวยนั่น10 ลัง ฮะ เดี๋ยวนะ นั่นพูดอะไรขลุ่ยเหรอ เรื่องมาถึงขั้นนี้จะทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกเหรอ แพทริซิปาเซียทำไมชื่อมันยาวจังวะ โอเคช่างมันเถอะให้ตายสิชื่อชาวฟอนเทนของเมื่อนายจะจำยากยิ่งกว่าบัญชีสิ พาติซิปาเซียใครอ่ะ ฉันชื่อกุสติโน พาสควาเล่ ฮะ เดี๋ยวนะฉันขอดูก่อนกิวจูพาส กิวเลียตาเฮ้ย เอ้ยมันตามไล่ผู้หญิงคนนั้นนี่ ไอ้เชี่ยคนที่เราไปส่งอ่ะ อ้าว ชิบหายละ เดี๋ยวนะคืออีเจที่เราไปส่งเมื่อกี้ตอนแรกครับ ให้เราไปส่งเพราะว่าเขา จะไปจ่ายตังค์อยู่แล้วแต่ ไม่รู้ว่าจ่ายไอ้นี่เปล่าหรือไปจ่ายคนอื่นแต่ว่า อ้าวโอเค ไอ้ฟ้าตุยคนนี้นี่มึงทำงานไม่ดีละไม่ใช่ละมึงเมาละ <laughs> ไอ้เหี้ยรู้แต่ชื่อว่างั้นโอเค ดูเหมือนจะเป็นผู้หญิงแฮะ เอ้า มึงเดี๋ยวนะมึงมาดักรอเขา3 วันมึงไม่เช็คเอกสารเลยเหรอ อันนี้มึงทำงานไม่ได้เรื่องเลยนะ ฮะ ไม่สิไม่ใช่เดี๋ยว ถ้านายไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นแล้วเมื่อกี้ตอนที่อยู่บนท่าเรือเบด้านายพึมพำเรื่องขลุ่ยทำไม มันคุยคนละอันกันโว้ย <laughs> ฉันพูดถึงขลุ่ยอันนี้ นี่ มึงบ้าเลยเนี่ยขลุ่ยมรดกโว้ย <laughs> ขลุ่ยที่พ่อมอบให้ฉัน1 วันก่อนออกเดินทางเป็นของขวัญวันเกิดให้ฉัน เขาอยากจะให้ฉันสืบทอดธุรกิจผลิตเครื่องดนตรีของครอบครัวแต่ฉัน ไม่พูดถึงเรื่องในอดีตแล้ว เดี๋ยวนะในเมื่อเรื่องไม่เกี่ยวกับนายแล้วเมื่อกี้นายหนีทำไมก็มึงจะไป <laughs> ก็มึงไม่ฟังเขา <laughs> มึงตลกแล้ว ฉันบอกว่าขอโทษแต่ฉันจำไม่ได้จริงๆไม่ใช่เหรอแต่นายทำเสียงน่ากลัวแถมยังทำท่าทางโหดเหี้ยมใครๆเห็นก็ต้องหนีทั้งนั้นแหละ นี่เป็นงานแรกที่น่าจดจำของฉันเลยนะฉันต้องพยายามเพิ่มเป็นเท่าตัวสิ มึงยังจะภูมิใจอีกแม่งเลย <laughs> นั่นดิถึงขนาดมารอล่วงหน้าตั้ง3 วันมึงพลาดได้ยังไงวะ ใจร้อนเกินไปปะเนี่ย แย่แล้วสิแล้วสรุปกิวเลต้าพาติซิปาเซียเนี่ยอยู่ที่ไหนกันเนี่ย จะว่าไปผู้หญิงที่เรามาให้ พวกเรามารับมาตอนแรกนั้นน่ะก็ทำธุรกิจเครื่องดนตรีนะอีกอย่างเธอเกือบจะไปจ่ายเงินไม่ทันด้วยรู้สึกเธอจะชื่อกิวเลต้าใช่ไหม อะไรนะตอนนี้เขาอยู่ที่ท่าเรือเบด้าเหรองั้นฉันต้องรีบไปตามหาเขาละ ดูเหมือนเขาจะให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือมากเขาคงไม่มีทางเบี้ยวหนี้หรอกมั้ง ถ้ามัวแต่คิดโลกสวยแบบนี้สักวันจะโดนหลอกแน่คู่มือบอกไว้ว่าไอ้มึงทิ้งคู่มือนี้ไปเลยนะ มึงช่วยดูหน้างานด้วย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ตัดสินใจตามนั้นไม่ใช่เชื่อคู่มือแล้วก็ เอาตามคู่มือเป๊ะๆมึงบ้าเหรอ แม่งไง คนเราล้วนโกหกทั้งนั้นแหละจะมัวเสียเวลาไม่ได้ละจะต้องไปหาเขาเดี๋ยวนี้แหละ นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย โอเค ให้ตายสิตัวเองเป็นคนผิดแต่กลับยกคำพูดในคำคู่มือมาสอนฉันเนี่ยนะแถมยังทำเป็นเก่งอีก จริงๆเลยพี่นี่ยังเหมือนเดิมเลยนะไม่ว่าจะก่อเรื่องอะไรก็ลากคนรอบข้างมาเกี่ยวเอียวด้วยเสมอเลยสุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องโกลาหลน่ะ ฉันไม่รู้ควรจะโกรธหรือขำดี ขอโทษนะจิโอวานี่ ฉันเองก็สร้างปัญหาให้พวกคุณสองคนไม่น้อยเหมือนกันแต่ที่นี่ไม่เหมาะจะคุยเราไปหาที่ใหม่คุยกันก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะเตรียมของว่างให้แล้วค่อยคุยกันนะ โอเค แต่การปูฟาตุยกับไอ้ผู้หญิงนั้นมาแสดงว่ามันน่าจะมีบทต่อป่ะไม่น่าจะทิ้งไว้แค่นี้นะ ดูทรงละ น่าจะมีต่อน่าจะมีต่อ โอ้ นี่ไม่ใช่ของว่างนะเนี่ยมึงมีข้าวมีขนมเชี่ยไปม่อนกินอะไรอ่ะ มันไอเมนูนี้มันคล้ายๆสลัดผักปะสลัดผลไม้ปะ สูบไม่ได้วะแม่งไง ส่วนเราเป็น ซุปข้าวโพดซุปฟักทองซุปอะไรสักอย่างนึงอะ ซุปครีมอะซุปครีมเห็ดอะประมาณนั้นอะอันนี้ไก่กงฟรีแล้วก็อันนี้ คล้ายๆแซนด์วิชคล้ายไอ ที่มันใส่ชีสใส่อะไรอะคล้ายๆคาโบนาร่าคล้ายๆคล้ายๆนะ น่าจะ อ่ะโอเคช่างมันเถอะไปต่อ <laughs> นอกเรื่อง เมืองเพติคอมเป็นเมืองเล็กๆของว่างและชาก็แบบธรรมดาพวกคุณเคยเห็นสิ่งต่างๆมามากมายคงไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เจียวนี่ทำเป็นทูกก็ต้องพูดประชดกันด้วยหัวใจของฉันก็ทำจากเลือดเนื้อที่เจ็บได้ร้องไห้เป็นเหมือนกับนายนั่นแหละ งั้นเหรอฉันก็นึกว่าคนไม่สนใจครอบครัวจะมีหัวใจแข็งเหมือนหินที่ไม่ว่าจะเคาะยังไงก็ไม่รู้สึกรู้สาซะอีก ฉัน ไม่คิดว่าจะกลายเป็นแบบนี้อึดอัดชะมัด เลิกเถียงเลยละคืนยังเถียงต่อเนี่ยก็คงจะกินของว่างไม่อร่อยแล้วล่ะ เอาเป็นว่าในเมื่อสองพี่น้องได้พบกันในรอบหลายปีไม่ว่าจะเกิดเมื่อก่อนเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ก็ต้องดีใจสิใช่ไหม นั่นดิ มึงช่วยคุยกันดีๆได้ไหม นี่ลูมินเธอมาช่วยเกลี้ยกล่อมฉันหน่อยสิพวกเขาหน่อยสิ อุ้ยเชี่ยประโยคแรกแม่งจึกสัตว์ ฉันอิจฉาพวกคุณจริงๆที่อย่างน้อยก็ได้พบพี่น้องของตัวเองอีกครั้งไอ้เฮีย ไม่เราก็เจอแล้ว เราแค่ พี่เรามันแค่ไม่ยอมมา regroup กัน มันบอกให้เราไป เดินทางรอบโลกซะยังไง ไปเจอความจริงของโลกใบนี้ซะก่อนแล้วค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่ง ต่อมาอะไรก็ได้ ไอ้ที่จริงลูมินก็กำลังตามหาพี่ชายตัวเองอยู่นะ เอาวะ โอ้เล่า อย่างนี้นี่เองคุณอายุน้อยแค่นี้แต่ต้องเดินทางไปทั่วสารทิศเพื่อตามหาครอบครัวคงจะลำบากมากแน่ๆพี่ชายของเธอคงมีเหตุผลตัวเองเหมือนกันนั่นแหละ เขาไม่มีทางลืมและไม่ได้จงใจการขาดการติดต่อหรอกเธออย่าโกรธและเกลียดเขาเรื่องนี้เลย ไม่สิเทียบกับเรื่องของฉันแล้วพวกคุณสองคน <laughs> มันคนละเรื่องกันเลยนะมันคนละสเกลเลยอะ ไม่คิดว่าต้องให้เด็กสาวอายุแค่นี้มาสอนตัวเองผู้ใหญ่อย่างฉันนี่รู้สึกอายจริงๆแม้ในอดีตพวกเราจะเคยขัดแย้งแต่ยังไงก็เป็นพี่น้องกันอยู่ดี ขอบคุณนะจิโอวานนี่ ฮะ พี่ไม่ต้องรีบขอบคุณฉันหรอกตอนนั้นน่ะพี่เป็นคนยอมสละธุรกิจครอบครัวตอนนี้ฉันไม่เป็นผู้สืบทอดตระกูลปาสควาเล่อย่างถูกกฎหมายแล้ว ต่อไปต่อให้พี่อยากจะอ้างตัว ให้ไม่ต้องพูดแล้วจิโอวานนี่ฉันรู้ว่านายจะสื่ออะไรแต่ในบรรดาทุกสิ่งที่ฉันสูญเสียไปนั้นน่ะฉันได้ของล้ำค่าที่สุดของตัวเองกลับมาแล้วฉันไม่ต้องการอย่างอื่นหรอก ก็ไม่แน่นี่อีตาทวงหนี้มือใหม่คนตะเกียก็บอกมาแล้วว่าคนเราล้วนโกหกทั้งนั้นแหละ งั้นก็เขียนสัญญาลงนามมาเลยหรือจะทำอะไรก็ได้ที่นายคิดว่าสมควรเหมาะสมน่ะ และเพียงพอที่ให้นายเชื่อใจฉันอีกครั้ง ฉันไม่ได้บอกจะทำถึงขนาดนั้นซะหน่อย ดูเหมือนว่านายจะยังคงเหมือนเดิมเลยนะแต่ฉันเปลี่ยนมาแล้วล่ะฉันไม่เหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว ให้ฉันได้ทำงานในร้านของนายเถอะ ฉันจะเป็นผู้ช่วยนายเองเหมือนที่นายเป็นผู้ช่วยฉันเมื่อตอนเด็กๆไง ก็ดูจะจบดีเหมือนกันนะก็คุยกันดีนะ เขาก็ไม่ได้เกลียดกันขนาดนั้นครับเท่าที่ฟังจากบทสนทนาแล้วอะ งั้นพี่ก็ต้องพยายามหน่อยนะฉันไม่มีทางยอมลดมาตรฐานเพราะพี่เป็นพี่ของฉันหรอก ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา ฮิงั้นพวกคุณคืนดีกันแล้วใช่ไหม ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือฉันมากขนาดนี้ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าค่าเรือ3 เท่าดูจะน้อยเกินไปเลยอะแต่เสียดายที่ฉันมีเท่านี้แค่นี้ตอนนี้ ถ้าพี่ตั้งใจทำงานในร้านดีๆก็คงจะตอบแทนบุญคุณนี้ได้ไม่ยากหรอก ได้ยินแล้วใช่ไหมจิโอวานนี่จะดูแลฉันได้เป็นอย่างดีเลยอะถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วก็ไว้ตอนนั้นฉันจะต้อนรับพวกเธออย่างดีเลย แล้วเจ๊ทวงโดนทวงหนี้นั่นเป็นไงอุ้ยเอา เฮีย อย่าบอกนะจบแล้วอะเดี๋ยวผมจะไปลองไปท่าเรือเบด้าดูนะ พี่ เดี๋ยวตอนกลับไปที่ร้านกับฉันน่ะถ้าเจอมาท่ากับโมเซ่เนี่ยพี่ไม่ต้องพูดอะไรนะเดี๋ยวฉันจะแนะนำเอง อันนี้คือเมียกับลูกเขาเนาะ เดินอยู่ในเมืองอะถ้าใครเดินเจอก็ลองคุยดูก็จะรู้เองครับเนาะ ได้เอาตามที่นายว่าเลยว่าแต่มาท่ากับโมเซ่คือ มาท่าเป็นภรรยาของผมส่วนโมเซ่เป็นลูกชาย จำได้ว่าพี่น่าจะเคยเจอลูกสาวตระกูล วาลิเออร์แล้วนะตอนนั้นเธอชอบมาที่ร้านบ่อยๆช่างเถอะเดี๋ยวเจอค่อยว่ากัน โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ เมื่อกี้ quest มันเด้งแล้วนะครับ ถ่ายรูปไปหน่อยแล้วกัน เอาล่ะ เราจะไปดูกันว่า เกิดอะไรขึ้นที่ท่าเรือเบดา โอ้ยมันไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค คือ มันจะมีต่อไหมวะทุกคนผมจะวิ่งเล่นแป๊บหนึ่งนะถ้าใครคิดว่าไม่ได้สนใจแล้วผมก็จะพูดไปเรื่อยนะ คือ ไม่เห็นว่าไม่เห็นวี่แววไม่เห็นเงาเลยเลยวะ โอเค ไม่น่าจะเจอแล้วดูทรง ไม่มี quest ฟ้าเด้งขึ้นมาด้วยนะ ลองคุย NPC เล่นๆนะ ไม่มีว่ะ ผมจะลองคุยผ่านๆว่าเฮ้ยเผื่อมีตัวละครไหนมันพูดว่าเฮ้ย เห็นมีฟาตุยไล่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยคือ ถ้าเกิดมันมีอย่างนั้นจริงก็ไม่แน่นะฮะ ข้างบนอันนี้คือท่าเรือนี้มันมีด้านบนด้านล่างเนาะเอ้ยนั่นปะวะไม่ใช่เนาะ อันนี้มันคน ซูเมรุ อ๋อเจ๊คนนี้เป็นผู้อำนวยการท่าเรือผมเคยคุยแล้ว ไม่มีเนาะ ไม่มีแล้วอะมันจะไปไหนแล้วครับ ฮะ อ่ะมีอ๋อมีตรงนั้นอีกหน่อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองไปดู อันนี้เป็นด้านหน้าเนาะ ไม่เฮ้ยมีนักวิจัยด้วยวะ วิศวกรจาก ศูนย์วิทยาศาสตร์ ไม่มีหรอครับ ถ้ามาขนาดนี้ไม่น่ามีละ เดี๋ยวลองไปตรงนู้นเอาให้เกลี้ยงเลย โอเคมันไม่มีแล้วเว้ย งั้นก็ ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องต่อไหมสองคนนั้นแต่ผมรู้สึกว่ามันค้างคาไงไม่รู้แต่ว่า ดูแล้วเขาก็ไม่น่าจะเบี้ยวเงินนะไอ้เจผู้หญิงคนนั้นน่ะเนาะอ่ะงั้นก็เท่านี้สำหรับ quest นี้สั้นๆเนาะครับ อ่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ ช่วย